เป็นสิว ต้องโอร็อก
ฉันมีฉายาว่ายายซอมบี้ แต่ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันออกจะสวย น่ารัก มองยังไงว่าเป็นซอมบี้
หน้ามันพังก็ต้องใช้โอร็อก สิว ผิวบอกเราใบหน้าเกลี้ยงเกลาไว้ใจโอร็อก แนะนำจากผู้เชี่ยวชาญรับรองมาตรฐานในตัวโอร็อก จากหินน้ำมันฝรั่งเศสโอ้โห
เฮ้ย
วิเศษกระจัดเลยโอร็อก
โอ้ โห อื้อหือโอ้โห ยายซอมบี้
เป็นสิว
ไปให้พ้นเลยยายซอมบี้
ต้องโอร็อก
<laughs> ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะไม่ให้ใครมาเรียกฉันว่าเป็นซอมบี้อีกแล้ว
เป็นสิว ต้องโอร็อก เป็นสิว ต้องโอร็อกอยากสวยดูดีอยากปังแต่ถ้าหน้ามันพังก็ต้องใช้โอร็อก เรื่องสิวเรื่องผิวบอกเราใบหน้าเกลี้ยงเกาไว้ใจโอร็อก แนะนำจากผู้เชี่ยวชาญรับรองมาตรฐานอยู่ในตัวโอร็อก จากหินน้ำมันฝรั่งเศสโอ้โหวิเศษกระจัดเลยโอร็อกจัดเลยโอร็อก เป็นสิว ต้องโอร็อก เป็นสิว ต้องโอร็อก